เราตรงนี้อ่ะนะ เออ
พักก่อนนะคะ เอาไว้ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวต้องแบกลงอีกลำบากวางไว้อย่างนี้ก็ได้
เอาไว้พาดไว้กันนะ
นี่แหละ
เป็นไงบ้างคะ
แข็งแรงมากสองคนนี้เดินโม้มาตลอดทางเลย
ค่ะ ค่ะ
สบายนะคะ
สบายค่ะ
เก่งมากค่ะ
สบายมาก เหนื่อยก็เหนื่อยแค่วันเดียวแหละ
ใช่เหรอพรุ่งนี้ก็เหนื่อยนะ
อ่ะก็งั้นเหนื่อยก็เหนื่อยแค่ทีเดียวนั่นแหละต่อไปก็ไม่ได้มาเหนื่อยอย่างนี้แล้ว